ความคืบหน้าคดีของบิ๊กโจ๊กนะคะที่เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเหมือนกันนะหลายๆคนบอกว่านี่คือการดับฝันอนาคตข้าราชการตำรวจของบิ๊กโจ๊กแล้วใช่หรือไม่เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะศาลปกครองสูงสุดนะคะพิพากษาออกมาแล้วคำสั่งของสตช.ที่ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะเท่ากับว่าชีวิตข้าราชการตำรวจของบิ๊กโจ๊กตอนนี้ค่อนข้างริบหรี่ที่ใช้คำว่าริบหรี่เนี่ยเพราะว่ามันอาจจะมีความหวังที่ปลายอุโมงค์อีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
ยังไงเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะคะก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กเจอมรสุมใหญ่ค่ะว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนัน บี เอ็น เค Master จนถูกดำเนินคดีอาญาและถูกศาลอาญาออกหมายจับนะคะในความผิดฐานฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมบิ๊กโจ๊กยังมีตำแหน่งเป็นรองผบตรอยู่เลยนะคะแล้วก็อนาคตก็ยังดูสดใสยังอีกไกลเนาะเพราะว่าเหลืออายุราชการอีกหลายปีค่ะก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองเนี่ยมาเรื่อยนะคะว่าไม่ผิดไม่ผิดคลื่นระลอกสองก็คือความผิดทางวินัยที่บิ๊กโจ๊กค่ะถูกคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ออกจากราชการไว้ก่อนและเจ้าตัวเนี่ยก็มีความพยายามนะในการที่จะยื่นอุทธรณ์คำสั่งนี้ในทุกช่องทางรวมถึงขอให้คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจพิจารณาว่าคำสั่งของผบตรเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ผลก็ออกมาหกต่อศูนย์ค่ะว่าชอบด้วยกฎหมายแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ทางเลือกเดียวนะคุณผู้ชมคือต้องอุทธรณ์คำสั่งนี้กับศาลปกครองสูงสุดขอให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวปรากฏว่าศาลรับคำร้องแต่ไม่คุ้มครองชั่วคราวก็ทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยสุดท้ายหลุดออกจากตำแหน่งและพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตำรวจถ้าจำกันได้ตอนนั้นหลายๆคนรู้สึกว่าโอ้โห
ค่ะ
เป็นข่าวที่ช็อกอยู่เหมือนกันนะเ
ค
อืม
พราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักกันดี
รับ อืม
มีชื่อเสียงเลย
มีชื่อเสียงเลยนะคะในขณะที่ตัวบิ๊กโจ๊กเองก็ยังสู้ไม่ถอยค่ะเดินหน้าท้าชนกับหลายหน่วยงานของรัฐเพื่อที่จะอธิบายว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยไม่ผิดและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเส้นทางการเงินคดีเว็บพนันเลย ยังไม่จบแค่นั้นอย่างที่บอกว่าเป็นมหากาพย์จริงๆ ไปต่อกับคลื่นระลอกสามกับคดีล่าสุดที่เจอคดีติดสินบนทองคำค่ะและทำร้ายร่างกายผู้ใต้บังคับบัญชาที่กำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ครับผมซึ่งเมื่อวานนี้คำร้องที่อุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดว่าคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ชอบด้วยกฎหมายมีผลออกมาแล้วนะครับโดยพิเคราะห์จากสามประเด็นก็สรุปได้ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินศาลอาญาก็ได้ออกหมายจับแล้วและเนื่องจากว่าไม่ใช่คดีที่มีความผิดลหุโทษผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีอำนาจในการดำเนินการออกคำสั่งให้ออกจากราชการดังนั้นคำสั่งนี้จึงชอบด้วยกฎหมายพิพากษายกคำร้องไปครับ
ทีนี้นะคะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็อธิบายเหมือนกันบอกว่าคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเฉพาะเรื่องคำสั่งให้ออกจากราชการที่เป็นการพักตำแหน่งหน้าที่ชั่วคราวระหว่างรอผลการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะคะ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งคำสั่งก็คือคำสั่งไล่ออกจากราชการเนี่ยในข้อหากระทำผิดฐานฟอกเงิน บิ๊กโจ๊กต้องยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดอีกครั้ง แล้วเรื่องราวยังไม่จบค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าต้องต่อสู้คดีกันไปจนถึงที่สุดนะคะ
เพื่อให้แสวง คำสั่งศาลปกครองออกมาแบบไหน เราเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยก็ต้องน้อมรับแล้วก็ปฏิบัติตามนั้น ปฏิบัติตามนั้นคือแนวทางที่สำนักงานชาติได้วางไว้อยู่แล้ว
แต่สถานะของรองสุเชษฐ์ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งไล่ออก
ใช่
อยู่ใช่ไหมฮะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้ว ซึ่งมีผลแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
รองสุเชษฐ์เข้าไปอุทธรณ์ที่ปกครองอยู่ใช่ไหมฮะ
อุทธรณ์ที่กปคตลนะครับแล้วก็ไปตอนนี้ไปจะไปศาลปกครองหรือไม่ผมไม่ทราบ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ